ครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ใช้กล้องอีกตัวนะครับ ใช้กล้อง iPhone นะครับ กล้อง iPhone ก็อย่างว่าครับ พอเวลาเราถ่ายวิดีโอหน้ามันจะซูมเข้าไปข้างในนะครับ ก็ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง ปากช่องนะครับกำลังจะเข้ากลางดงนะครับ รถค่อนข้างติดนะรถติดเยอะนะครับ ช่วงไหนเดินทางก็จะจะถ่ายบ่อยนะครับบางครั้งก็ยกมาบ้างอะไรบ้าง ถนนเส้นหลัก หลักๆเลยที่ผมใช้ขับเข้ากรุงเทพนะครับ ก็คือเส้นเส้นสองสี่อ่าแล้วก็เส้น อ่าสองสี่แล้วก็ไปหมายเลขสองหมายเลขสองก็คือมิตรภาพ อันนี้คือเส้นมิตรภาพนะครับสองสี่เลยมาแล้ว นะครับ ก็คือเราขับรถผ่านมาแล้ว แล้วก็ฝนตกด้วย หน้าเทศกาลไม่ต้องสืบครับเส้นนี้ ความเร็วที่ทำได้ก็อย่างเก่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเต็มที่ ถนนเส้นนี้ตอนนี้ก็ยังวิ่งได้เก้าสิบอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนเราก็ไม่มีใครหรอกครับมาขับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีแน่นอน มีแต่เกินครับ อืมบางครั้งก็ ตรงนี้ก็จะมี <laughs> อ่าเป็นช่วงๆเนาะบางครั้งก็รถเสียรถอะไรอย่างงี้ก็ต้องจอดข้างทางนะครับ รถโล่งนะครับฝั่งนู้นโล่งมากนะครับ ขับแบบตั้งใจเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อยไม่ไม่เก้าสิบร้อยบางครั้งก็ไหลร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามบ้างแล้วแต่อารมณ์นะครับอารมณ์ดีก็ร้อย ร้อยหนึ่งร้อยยี่เต็มที่แต่ถ้าอารมณ์เสียก็ร้อยแปดร้อยเก้า คือไม่ได้กดเอาอะไรนะกดเอา อะไรนะรถเอา ท่อให้มันโล่งๆนะครับท่อให้มันโล่งๆดีเซลมันต้องกดให้มันโล่งๆนิดนึงถ้าไม่ถ้าไม่โล่งมันวิ่งไปไม่ได้ ต้องกดให้มันโล่งๆนิดนึง ก็ต้องใช้ประมาณสักเกียร์สามเกียร์เกียร์สี่กำลังสวยนะครับเกียร์สี่เพราะมันเป็นเกียร์ อ่าที่มันต่อกับเครื่องนะครับแล้วก็เวลาวัดแรงม้า ตัวเกียร์สี่จะได้ดีกว่าเกียร์อื่นๆเพราะว่ามันมันเข้ากับเครื่อง นะครับมันไม่เหมือนเกียร์ หนึ่งสองสามหนึ่งมันก็ช่วยออกตัวใช่ไหมหนึ่งสองสามช่วยออกตัวแน่นอน นะครับเกียร์สี่ก็ไว้ขับกับเครื่องเกียร์ห้าก็ไว้ทดรอบประหยัดน้ำมัน และเกียร์หก ไว้วิ่งทางไกลหรือทดลองประหยัดน้ำมันอีกเกียร์หนึ่ง แต่ถ้ารถคันไหนมีห้าเกียร์ก็เกียร์สุดท้าย นะครับเกียร์สุดท้ายก็จะ เป็นเกียร์ที่ไว้วิ่งทางไกลหรือวิ่งยาวๆนะครับ อ่ายังงงกับสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนมีแค่ ห้าเกียร์เฟืองท้ายเบอร์เบอร์ใหญ่ นะครับทุกวันนี้รถ เดี๋ยวนี้ก็ ถ้าเป็นกระบะก็เริ่มทำเฟืองท้ายเล็กลง นะครับเฟืองท้ายเล็กลง เบอร์เล็กนะครับเขาเรียกว่าเฟืองท้ายเบอร์เล็ก ก็คือขนาดของฟันฟันขับกับฟันตามเขาเรียกว่าฟันอะไรไม่รู้ต้องไปศึกษานะครับ ฟันขับกับฟันตามเนี่ยอ่าให้มันมีความสัมพันธ์ที่เหมาะสม นะครับบางคันนี่ใช้เฟืองท้ายสูง นะครับใช้เฟืองท้ายสูงรอบอ่าเข็มไมล์ก็จะเพี้ยนเยอะหน่อยแต่ถ้าเราใช้ ถ้าเป็นรถยนต์นะแต่ถ้าเป็นรถรถมอไซค์ นะครับไม่เห็นผล ต่อให้เราใช้เฟืองอะไรก็ตามแต่นะครับทำเก็บไมล์ให้อ่อนๆอย่างเงี้ย เข็มไมล์บางครั้งเท่าที่ผมวัดเนาะมอไซค์ก็อยู่ที่ ราวๆสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง สมมติว่าเราวิ่งแปดสิบเนี่ยความเร็วจริงเราวิ่งอยู่เจ็ดสิบอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือบางคันก็เพี้ยนอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ บางคันเพี้ยนอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ มีอยู่เจ้าหนึ่ง น่าจะเป็นนิสสันถ้าจำไม่ผิดนะในเรื่องของเข็มไมล์ที่ขี้โม้พอๆกัน แล้วก็เรียงตามลำดับก็คือ Toyota Revo Toyota Revo ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากนั้นหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นต้นไปก็จะเพี้ยนประมาณแปดนะครับเพี้ยนประมาณแปด ซึ่งคู่แข่งผมไม่เคยลองนะอย่างเช่น Pajero Sport อย่างเช่นอ่า Mitsubishi Titan นะตัวนี้ตัวนี้ไม่เคยลองวัด จี พี เอส ดูนะครับ แล้วก็พวกรถเก๋งรถเก๋งเท่าที่เคยลองจับมา Toyota Altis ตัว หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก ตัวนั้นวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบ จี พี เอส ขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองเท่ากับตัวนี้ เท่าเท่ากันไม่ได้เยอะไม่ได้ตีไปนะไม่นอกเหนือจากอะไรเลย นะครับแต่ถ้ามันเก็บมามันเพี้ยนเยอะเกินไปผมว่ามัน มันไม่โออะ มันดูเหมือนหลอกความรู้สึกเรานิดนึงว่าเฮ้ยฉันวิ่งมาหนึ่งร้อยหกสิบนะ อ่าพอฉันวิ่งมาหนึ่งร้อยหกสิบปุ๊บ ฉันก็ต้องแบบเออเข็นคันเร่งนิดนึงเออเมื่อไหร่รถมันจะแซงได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ รอบนี้เห็นแต่พวงมาลัยนิดนึงนะครับเพราะว่ากล้องเลนกล้องมันมันมันเล็กนะครับเลนกล้องมันเล็ก เดี๋ยวขออนุญาตทดเกียร์ห้าก่อนนะครับเกียร์ห้าดึงเกียร์นิดนึงครับลงเขา การดึงเกียร์ช่วยมันก็ จะทำให้ ลดพละกำลัง ลงนะครับ ขนาดเปิดแอร์ซะเย็นนะเนี่ย ถ้าวิ่งในหุบเขาเนี่ยต้องแอร์เย็นๆนิดนึงนะครับถ้าแอร์ไม่เย็นเนี่ย ถ้าแอร์ไม่เย็นหูจะอื้อนะครับเพราะว่า แรงกดอากาศในหุบเขามันค่อนข้างเยอะกว่า นะครับเยอะกว่านะโอ้ยน้ำมันเข็มแดงแล้วเตือนแล้วต้องหาปั๊มแล้วครับ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าให้มัน ขับมาสักระยะหนึ่งให้มันเลยลงปูนมาหน่อยหนึ่งก็คงจะได้เติมนะครับ น้ำมันก็วิ่งได้อยู่ประมาณห้าสิบกิโล แต่ติ๊กก็เตือนแล้วนะครับติ๊กเตือนก็ต้องหาปั๊มเติมนะครับเดี๋ยวขอพ้นไปสัก จุดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็ใกล้ถึงแล้ว ปั๊มน้ำมันก็คงจะมีอีกสักจุดหนึ่ง นะครับตอนนี้กำลังเข้าเขตทางหลวงของ อ่า สระบุรีนะครับเดี๋ยวรอก่อน ผมไม่คิดว่าน้ำมันมันจะเด้งลงมาขนาดนี้ผมไม่เคยขับรถให้ให้น้ำมันเหลืออยู่แค่นี้นะ <laughs> ไม่เคยนะครับ มีแต่นูนเต็มถังตลอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องจำใจหาปั๊มเติมนะครับ เพราะว่าแถวนี้ถ้าเราจะเติมพวกคาวเท็กซ์มันไม่มีนะ แถวๆเนี้ยมันจะมีพวกปั๊มเชล ปั๊มเชลปตทหลักๆก็จะเป็นอย่างนั้น อ่าเมื่อกี้ก็มีบางจากแต่ผมก็ไม่ได้เติมผมคิดว่าเฮ้ย มันก็คงไม่ ไม่ติ๊กเตือนขนาดเร็วขนาดนี้ นะครับ ผมวิ่งมาอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสามกิโลเมตรนะครับก็คือเติมน้ำมันตอนนั้น หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ถ้าเติมตอนนี้ก็อยู่ราวๆเกือบ สองพัน นะครับเกือบเกือบ สองพัน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะหาปั๊มน้ำมันเติมนะครับหาปั๊มน้ำมันน้ำมันเติม เพราะว่า เราวิ่งแบบนี้มันมันไม่ดีต่อติ๊กนะครับ ใช้สักพักหนึ่งแล้วก็เติมน้ำมันให้ติ๊กมันลูกลอยมันลอยไปก่อนนะครับลอยไปสักพักแล้วก็ค่อยไปยัดเต็มถังอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้า เราจะพูดถึงเรื่องอะไร ก็ค่อยว่ากันเนาะโอเคครับบ๊ายบาย